ปังจังไปงาน
ชอบหนูไหม
เบียร์ไปงาน
เออพี่เบนซ์พี่เบนซ์พี่เบนซ์เดี๋ยวพี่เนเดี๋ยวดูถามพี่เนพี่เนชอบหนูไหมคะ
อะไร
เบ้นอะไรไหนอยู่ประมาณ
มันไอ้นี่ไงมันแสงมันตกตรงนี้
ชอบชอบชอบ
คือจริงๆค่อยไลฟ์เล่นๆไหมแต่ว่ามัน PK มา
อ๋อ
เออ ค่อยไลฟ์เล่นๆแล้วตกใจเฮ้ยครูเบียร์ PK มานุติยาผมก็ตกใจดิคนดัง PK มาอย่างเงี้ย ผมก็ต้องกดรับ
ดังแมบ
นะ เออ
ดังแมบ
จะมาแหมบอะไรล่ะ
ลูกพี่สบายดีบอสบายดีเจ้า
ดังแมบ ทุกคน ทุกคนทุกคน
มีคน มีคนถามอิมบ่อยนะว่าแบบ
ฮะนะ
มีคนถามอิมบ่อยนะว่าแบบว่าครูเบียร์ตัวจริงสวยไหมพี่อิมก็บอกว่าก็เหมือนในกล้องนั่นแหละเหมือนในMV
โอ้พอตอนนึง
แหละ จีมาพ่อสำนึงอย่างเบน
ทำไม ก็เหมือน เพราะ
ต้องถามเนเปล่าแบบครูเบียร์ตัวจริงสวยไหม
สวย
แต่ว่าป้อมจะแตกแล้วตอนนี้
กัดฟันทำไมอ่ะ
ฆ่าคนอยู่
วันนั้นไปหาพวกเฮียหนวดใช่ไหม
ครับ
เออเห็นไอ้พาร์ทเล่าให้ฟังอยู่
เน 11 โมงค่ะวันนั้นกลับมา11โมงค่ะ พี่อิ๋ม
เออแล้วทีนี้แฟนคลับไอ้ก็ไปตามถึงไอจีพี่ติ้งเลยนะ <laughs> ไปตามถึงไอจีพี่ติ้ง
เออ
ใช่ กดไหนกดใหญ่เลยนะเล่นเกมนะ
กดใหญ่ดีป้อมกำลังจะแตก
ตีไปโดนมาดิโดนมาดิ ป้อมเราอะกำลังจะแตก
ใช่
มานี่มาติดเกมแล้วนะ
เออไปไปดิ
ตรงนี้มาติดเกมนะ
จะตายแล้ว
อะไรนะ
ดีกว่าเขาไปติดหญิง
เออโดนไปหนึ่ง
ปิ่มบอกว่าคิดฮอดปากกั้ง
โดนไปหนึ่ง มาดิ
กับเด็กๆอ่ะเด็ก
มาดิมาดิมาดิ
ไปไป
กีตาร์ให้เราร้อง
มาดิ
มามามาว่างๆมาหา
เพลง
มาดิ
โอ้ยว่างๆมาว่างๆมาปีใหม่ปีใหม่
ไอ้เด็กน้อยมันชื่ออะไรนะห
เด็กน้อยชื่ออะไรนะเบียร์
ลานเบียร์ไหม
หลายคนน่ะ
หลานน่ะหลาน
หลายคนน่ะ
ที่ดีดกีตาร์กับเราวันนั้นอ่ะยัง
ที่ดีดกีตาร์
โอ้โห หลายคนที
น้องฟุกเหรอน้องฟุก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ที่ย่างกุ้งอ่ะย่างกุ้ง
ที่บ้านที่บ้าน
ที่พม่าย่างกุ้ง
ทุย
นอนตอนไหนเนี่ยนอนเช้าอ่ะ
อืม
ตอนเช้า
พี่เนเล่นเกมอะไรพี่เนเล่นเกมมาวีครับ
มาดิมาดิ เอาวีครับ
วิมีครับ
ตีป้อมอยู่ครับเดี๋ยวจะไปตีหม้อต่อ
สปอนเซอร์เข้าไหมเนี่ยตอนนี้อาวี
เอาวีไม่สปอนเซอร์ที
มีดิมันต้องมีแบบ stream เกมเป็นตัวมันต้องให้ตัวเราเว้ย
เดินทางนี้จะดี
บึ้มไป มึงฆ่าเพื่อนกู อ้า
ตั้งแต่เบียร์เล่นเอ็มวี
พี่เนขามานี่หน่อยได้ไหมคะ
เออวอเกอร์มันตาม TikTok อยู่นะเว้ยเบียร์
ฮะ
เออ
ให้เดินไปหาไหมคะ
ติ้ง
ฮะ ให้เดินไปหาไหมคะ เดี๋ยวไปหาพี่เนแป๊บนึงให้ไปเห็นหน้าพี่เน จริง
เจอตัวยากแล้วเดี๋ยวนี้ส้มตำเนี่ยกูไม่ได้ต้องกินมันละทุกวันนี้
ๆไม่ได้กินสิแต่แบบ เอ้ยโควิดไง
เขาบอกว่าพี่อิมถ้าพี่อิมขึ้นบ้านใหม่จ้างพี่เนกับพี่เบียร์มาเนี่ยขอถ่ายรูปเดี่ยวๆกับครูเบียร์ก่อนได้ไหมผูกพี่เนไว้ก่อนเขาบอกอย่างนี้เด็กน้อยบอก
สวัสดีครับ
<laughs> ขอถ่ายกับครูเบียร์ก่อนได้ไหม
นะจ๊ะ
แต่เอาพี่เนมาด้วยนะเขาบอกอยากเจอเหมือนกันแต่ว่าขอถ่ายรูปเดี่ยวหน่อยเขาบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เนกันซีน
เออ สวัสดีครับ
เงินขวัญถุงเรายังอยู่ไหมวะเบียร์
ครับ พี่เบนลุก
เงินดอลลาร์ยังอยู่ป่ะเบียร์
อยู่อยู่ อยู่อยู่
อย่าให้มันยับนะ
เอาไปแลกได้ไหม
เออพักแรกก่อนพักแรกก่อน
นี่ ปังปานนี่ยังสิแลกเงินใส่อยู่เนาะ
เอาอัน โควิดแม้ช่วงนี้แม้ลำบากแม้พี่อิม
เศร้าเบาเศร้าเบา
ปลื้มใจจริงๆคำนี้ เออ พี่เบน
เรื่องของมัน
เนี่ยถ้ามีคนคิดแบบพี่เบนนะ
คือมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันถ้าคุณจะชอบคุณชอบในตัวมันคุณไม่ต้องไปแบบว่าชอบแบบอยากให้เป็นน่ะคือเขาอยากจะชอบกันเขาก็ชอบเราอยากให้เขาชอบกัน ถ้าเขาไม่ชอบกันเขาก็อยู่กันไม่ได้ยาวเข้าใจปะ ฉะนั้นต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้กันคุณไม่ต้องไปเร่งคุณปลื้มก็คือปลื้มในที่เขาทำงานคู่กันแล้วคุณชอบในการทำงาน ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรวันใดวันหนึ่งมันไม่แน่ไม่นอนอ่ะทุกคน ฉะนั้นคือแบบถ้าอยากชอบชอบในตัวของคนที่เราปลื้ม แบบ คุณอาจจะปลื้มฝั่งคุณเนเงินอาจจะปลื้มเบียร์ ก็ปลื้มได้ทั้งคู่แต่สุดท้ายบางทีเวลามันก็ต้องผ่านไปเนาะ ผมไม่อยากให้ฟิกว่า ต้องมาคู่กันอย่างนี้อย่างนี้นะมันไม่ใช่คือคนเรามันมีความคิดเว้ย เราต้องดูว่าเขารักกันแบบไหนพี่น้องรักกันพอที่จะเป็นแฟนได้ไหม ตอนนี้อาจจะเป็นสถานะพี่น้องแต่ต่อไปอนาคตเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ใครจะไปรู้เข้าใจปะแต่เราชอบในผลงานเขาเราก็ รักเขาในที่เขาเป็นดีกว่า เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเขาเอาง่ายๆคือไม่ต้องไปเสือกกับเขา มันจะดีอยู่แล้ว คนมันจะรักกันเองครูจะลองเต็ม10ไหมอะ เอ้าผมพูดจริง
พี่เบนเป็นคนพูดตรงจริง
ผมเห็นน้องผมแบบว่า มีการมีงานทำดีๆผมก็ดีใจด้วยครับ คือเราเห็นแบบเขามีการมีงานทำดีๆเราก็ ยินดีด้วยเราได้แต่ยินดีเราไม่ได้แบบ ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรให้เขา ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับหรือเราเป็น คนคอยแบบ ยังไงอะ ดูผลงานเขาติดตามผลงานเขาเราแค่ให้กำลังใจ เราไม่ต้องไปฟัง สมมุติมีคนมาดูถูกเบียร์เงี้ยเราไม่ต้องไปเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดันเว้ย เราเอาแค่กำลังใจกับ แรงส่งเสริมมาเป็นแรงผลักดันดีกว่า นั่นแหละ
ให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ใช่
อนาคตก็อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ถูกต้องไหมพี่เบนซ์ใครจะไปรู้
ใช่
ต้องไหม
หนาวแล้วกูเนี่ยตอนนี้เปิดแอร์ติด8 องศา อนาคตเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้แต่ว่า
ใช่
หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้มันก็ มีแบบความรู้สึกดีๆต่อกัน แฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามอ่ะ ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากก็แค่ปลื้มเขาทั้งสองคนคอยสนับสนุน support กับสองคนที่เราชื่นชอบก็พอ อืม
ให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตนั่นแหละ อนาคตก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เราอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ นะคะในอนาคตแต่ว่าคือถ้าบอกให้เป็นตอนนี้เลยเฮ้ย เดี๋ยวทำงานก่อนดีกว่าแบบอยากโฟกัสทำงานก่อนแต่ว่าถ้าอนาคตอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
อืม
ถ้าเราเป็นแฟนกันอนาคตล่ะเออนั่นแหละนะดูกันไปเรื่อย
อยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆใช่ครับ
ๆยังอยู่ด้วยกันยังอยู่ด้วยกันอีกนานเรายังอยู่ด้วยกันอีกนาน
ได้คำตอบแล้วนะทุกคนแค่พี่น้องตอนนี้เขาอาจจะเป็นแค่พี่น้องแต่ว่าอนาคตถ้ารู้สึกดีต่อกันเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้เราแค่คอย
ไม่ คือยอมรับว่าต่างอ่ะ จะให้พูดแบบเฮ้ยต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันเฮ้ยมันก็ใช่มันก็ใช่อันนี้จริงๆอ่ะมันก็ใช่ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่าคือจะมาบอกให้เป็นแฟนเลยอ่ะแบบ
เออ ใช่
ก็เพิ่งรู้จักกันเพิ่งได้แค่สองเดือนใช่ไหม
ใช่
อืมเรายังต้องเรียนรู้อะไรด้วยกันอีกเยอะแต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดีต่อกันก็มีอนาคตอาจจะเป็นแฟนก็ได้
ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะบอกว่าเอาความจริงใจ ให้กับคนที่แบบเป็น FC หรือแฟนคลับหรือคนติดตามเราอะเราเอาความจริงเข้าแลกดีกว่าเราไปแบบเสแสร้งเพื่อเอากระแสมันไม่ได้เว้ยเข้าใจปะ สุดท้ายความจริงก็คือความจริงถ้าเขาได้เป็นแฟนกันมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นแฟนกันมันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้มันไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
อืม
แต่ทุกคนก็ได้รู้ว่ามีความรู้สึกดีๆต่อกันนะเว้ย